กอกนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็ อยู่กับย่าอาชีนะคะ จากช่องแพทพลอยกกอกค่ะ
ค่ะ
สวัสดีย่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็พอดีย่าก็
มีประเด็นนิดนึง
มีประเด็นนะคะ จะขอชี้แจงนะคะ ขอชี้แจงนะคะ ขอชี้แจงเอาบนิอันมอนนอาชี
เนาะ
ค่ะ ก็ขอชี้แจงนะคะ แบบย่า โดนกระหน่ำมากค่ะ ตอนนี้นะคะ บอกว่าลูกสาวย่าติดโควิดมา แล้วคนก็ไม่อยากเข้าใกล้ย่าว่ากลัวติดกับย่านะคะ ไปไหนก็เขาจะถาจะพูดเลยนะคะ อย่างเมื่อวานย่าก็ไปกกตูม ก็คนที่กกตูมก็ยังพูดเลยว่าไม่ได้เอาเชื้อโควิดมาแผ่เลย ย่าก็ว่าเอ้า แผ่ยังไงย่าก็ไม่ได้รู้เรื่องนะคะ ก็วันนั้นนะคะแอนมาแต่กรุงเทพนะคะ แต่อยู่เขาอยู่สมุทรปราการเนาะ
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้อยู่อำเภอเมืองเขาอยู่อะไรนะพระประแดงบ่ เขาอยู่อะไร
อยู่เขตพระประแดงนะคะ
เขตพระประแดงนะคะเขาไม่ได้สีแดง แล้วเขามาเขาก็มั่นใจว่าไม่ได้ติด เพราะว่าเขาไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเขาไม่ได้ไปไหนเขาอยู่แต่ ทำงานแล้วเขาก็ไปทำงานแล้วก็มาแล้วก็วัดไข้ทุกวันทุกวัน แต่ว่า มาถึงบ้านแล้วเพื่อนโทรมาบอกว่าเพื่อนน่ะไปตรวจแล้ว เพื่อนก็พาไปตรวจ แต่ว่าก็โทรมาบอกให้แอนมาไปตรวจเถอะเธอก็เพื่อความสบายใจไปคุยกับใครก็ จะได้สบายใจ เพราะว่า เราผ่านการตรวจมาแล้ว ถ้าเราไม่ได้เราก็สบายใจ เลยแอนก็เลยถามหมอที่อนามัยนะคะ ถามเจ้าหน้าที่บอกว่า มีที่ตรวจที่ไหนหนูอยากไปตรวจ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าให้ตรวจเพื่อความสบายใจ แต่ว่าผลเพื่อนนะออกมาทุกคนแล้วก็ไม่ได้เป็นนะคะ ปลอดภัยทุกคนนะคะ ที่เพื่อนอยู่ร่วมงานกับแอนน่ะเขาบอกว่าเพื่อนแอนเป็น โควิด แล้วก็แอนก็ติดมาติดโควิดมาแล้วก็มาบ้าน แล้วก็ย่าก็ไปงานบุญด้วยก็ว่าติดไปหมดอะไรไปหมดตอนนี้นะคะ เหมือน จะสังคมจะรังเกียจย่านะคะ ไม่อยากพูดไม่อยากอะไรกับย่านะคะ อย่างเมื่อวานนี้ก็ไปร่วมงานบุญงานอะไรเขาก็ เหมือนจะไม่อยากพูดนะคะแบบเขาก็บอกว่าเขาก็บอกเซ็นหน้าย่าเลยว่า เอาโควิดมาแผ่หรืออย่างนี้แหละ พูดใส่ย่าเลยย่าก็ยังเอามาคิดอยู่ว่าเอ้า ทำไมถ้าย่าเป็นโควิด ถ้าลูกสาวย่าเป็นโควิดเนี่ยเขาจะให้เดินไหมเนี่ยอะไรยังไง เพราะว่ามันเป็นโรคที่ร้ายแรงนะคะโรคแบบที่ร้ายแรงเราจะมาพูดแบบ มั่วกันไม่ได้นะคะเขาก็ฝากด้วยนะคะทำไมนะคะ ก็แอนก็ไม่ได้พูดกับใครพูดกับเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าอยากตรวจทำไมถึง ที่นู่นที่นี่ก็โทรมาถามแม่ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ก็เลยมาบอกย่าว่ามีคนโทรมาถามว่าลูกสาวย่าอาชิติดโควิดมาอะไรมาอย่างนี้แหละแล้วก็ ย่าก็ขอชี้แจงนะคะยังไม่ได้เป็นนะคะยังไม่ได้เป็นเพื่อนเขาก็ไม่ได้เป็นนะคะ เพราะว่ามาน่ะอยากตรวจให้ความแน่ใจว่าตัวเองน่ะจะได้พูดกับเพื่อนๆก็จะได้เพื่อความสบายใจนะคะก็ ฝากความ ฝากชี้แจงในตรงนี้นะคะก็ไม่ได้เป็นนะคะอย่าเพิ่งรังเกียจครอบครัวย่านะคะ เพราะว่า จะโดนกระหน่ำมากนะคะตอนนี้นะคะปล่อยออกไปที่ เพื่อนบ้านนะคะก็เขาก็จะมาถามตลอดเลยผู้ใหญ่ก็โทรผู้ใหญ่ก็มาคุยเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้ให้แอนไปไหนนะคะตอนนี้ก็แอนก็กักตัวที่บ้านแล้วก็มาตรวจหมอเขาก็มาตรวจแล้วเมื่อวานนะคะแต่ผลมันยังไม่ได้ออกมาวันนี้เนาะ ก็แต่ว่า ยังไม่ได้เป็นนะคะไม่ได้ยืนยันว่าเป็นนะคะเพราะว่ายังนะคะก็เพื่อนเขาก็ตรวจก็ยังไม่ได้พบนะคะเพื่อนที่ร่วมงานอยู่ด้วยกันน่ะไม่ได้เป็น อะไรก็ไม่ได้เป็นนะคะก็แบบเหมือนทำไมนะคะก็คนอื่นเขาก็มา สนุกสนานดีเที่ยวอะไรลูกคนอื่นทำไมลูกย่าทำไมมาแล้วต้องถูกกักตัวแล้วก็ถูกตรวจอะไรอย่างนี้นะคะก็เหมือนว่าจะ แบบ มันเหมือนแบบ คนอื่นก็ยังมาได้เนาะมาก็ยังเที่ยวกันได้ยังไปนู่นนี่นั่นได้แต่ ลูกสาวของย่าไปไหนไม่ได้นะคะถูกกักตัวนะคะ ทั้งลูกเขยทั้งลูกสาวถูกกักตัวและย่าก็เหมือนกันย่าก็ไม่ได้กักนะคะแต่ว่า ย่าก็ไม่ได้กักแต่เหมือนว่าจะไปนี่ก็จะพูดว่าติดอะไรอะไรถามกันนะคะก็ แบบเหมือนจะถูกสังคมรังเกียจอะไรอย่างนี้แหละเนาะก็ ฝากด้วยนะคะฝากเพื่อนบ้านด้วยนะคะฝากด้วยถ้าดูคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ไม่ได้ติดโควิดนะคะอย่ากลั่นแกล้งอย่ากลั่นแกล้งกันนักมากเลยนะคะเพราะว่า มันยังไม่ได้เกิดนะคะมันยังไม่ได้เป็นมันยังไม่ได้เห็นอะไรเนาะ ก็อย่าพูดไปก่อนนะคะถ้า เป็นก็จะพร้อมที่จะรักษาอะไรเราก็ save ตัวเราใครจะไม่กลัวเนาะเรื่องนี้ใครก็จะไม่กลัว ก็กลัวทั้งหมดแหละแต่ เราก็ระมัดระวังอยู่เหมือนกันนะคะอะไรก็เราก็ระมัดระวังอยู่เหมือนกัน เราก็กินร้อนช้อนกลางก็ล้างมือตลอดนะคะก็เราก็ทำ ตลอด save ตัวเองตลอดแต่มาถูกพูดอย่างนี้ก็ยากก็เลยแบบว่าเหมือนทำไม แล้วทีคนอื่นลูกคนอื่นเขามาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ลูกย่ามาได้กักตัวนะคะ14 วัน แต่ลูกสาวก็ปฏิบัติ ก็ให้มาตรวจอะไร เหมือน เหมือนจะ หนักไปแล้วย่าในตอนนี้นะคะจะทำอะไรลูกจะมาช่วยก็ได้ถูกกักตัว ก็ว่านู่นนี่นั่นว่าติดโควิดมาแต่กรุงเทพอะไร ทั้งที่ยังไม่ได้เป็นนะคะยังไม่ได้เป็นยังปกติอยู่นะคะ ค่ะก็ คลิปนี้นะคะคลิปนี้ก็ขอ ชี้แจงนะคะขอชี้แจงนะคะ ถ้ามืดมัวถ้าตามืดมัวก็ให้กินรูทินเซตนะคะ ถ้า ไม่สบายท้องไม่อะไรก็กินชามาดิพีชนะคะคนที่ ปล่อยข่าวนะคะคนที่ปล่อยข่าวคนที่มาแบบ ในครอบครัวย่านะคะคนคิดที่ไม่ดีนะคะก็ให้กินชามาดิพีชนะคะจะได้สบายนะคะก็ ถ้าตามืดมัวก็ให้กิน รูทินเซตนะคะย่าแนะนำนะคะก็คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อน นะคะชี้แจงนะคะ ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ตอนนี้ย่าอาชีก็ออกมาแจงทุกประเด็นแล้วนะคะ ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ คือน้องแอนยังไม่ได้เป็นโควิดนะคะ
จ้ะ
แต่ว่าตอนนี้
จ้า
น้องแอนก็คือรับผิดชอบสังคมก็คือการที่กักตัวแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ
แล้วก็ตรวจแล้วแต่
ตอนนี้ก็ตรวจแล้วก็ยังปกติยังไม่ม
จ้า
ีอะไรที่ว่าชี้แจงว่าน้องจะเป็นนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
จ้า ช่วยกดไลค์กด